ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของแม่น้ำปั่น วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด หก กับ หนึ่ง ฟัน หก เจาะ สองหก หกหนึ่ง และ แปดหก ชุดสามตัว หนึ่ง หก แปด ตัวกัน สอง สอง และ สาม หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่นบารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ